สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทีมชาติไทยของเราที่ได้ถูกพูดถึงอยู่ในสื่อของชาติเพื่อนบ้านมาเก็บตกเล่าสู่กันฟัง กับเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาว Indonesia หลังจากที่เมื่อวันก่อน สื่อในบ้านเขาได้มีการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับโปรแกรมอุ่นเครื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์ในปี 2023 ของทีมชาติไทย ที่ล้วนเจอกับทีมที่แข็งแกร่งกว่า และก็มีหลายเกมที่ต้องไปเล่นในฐานะทีมเยือน อย่างเช่น การเจอกับทีมชาติซีเรียและก็ ยูเออี เมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา หรือว่าการอุ่นเครื่องในยุโรปกับเอสโตเนียและจอร์เจียที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมของปีนี้ ซึ่งตรงนี้ก็แน่นอนว่าล้วนเป็นเกมที่ยากเลยสำหรับทีมชาติไทยของเรา หากที่จะหวังใช้เกมเหล่านี้ในการสะสมคะแนนเพื่อเพิ่มอันดับใน FIFA Ranking อันทำให้ได้มีแฟนบอลชาวอินโดหลายคนที่ได้ออกมาแสดงความชื่นชม ถึงการที่ทัพช้างศึกโฟกัสไปที่การกระชับมิตรกับชาติที่มีความแข็งแกร่งกว่า เพื่อประโยชน์ในแง่ของการพัฒนา โดยแฟนลูกหนังชาวอินโดเขาได้มีคอมเมนต์หลังจากที่ได้เห็นการวางโปรแกรมการกระชับมิตรช่วงฟีฟ่าเดย์ของทีมชาติไทยของเราไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยชาวอินโดคนแรกที่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมไทยเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า มันเจ๋งเลยที่ทีมชาติไทยนั้นไม่เกรงกลัวกับการที่อันดับโลกต้องตกลง แต่พยายามที่จะเก่งขึ้นด้วยการได้ทดสอบกับทีมที่มีระดับที่มันเหนือกว่า เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มองด้วยว่า ไทยนั้นกล้าเสี่ยงเลยกับการที่จะต้องเสียคะแนน และคู่แข่งที่พวกเขาต้องเผชิญหน้ามันก็ไม่ธรรมดาด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมในเชิงเหน็บแนมไปถึงชาติอื่นที่ผมก็ไม่แน่ใจว่าชาติไหนด้วยว่า ไทยเนี่ยไม่เหมือนกับบางประเทศที่เลือกคู่แข่งขันที่คุณภาพต่ำกว่าพวกเขา แต่ระดับแรงกิ้งฟีฟ่านั้นสูง แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แย้งถึงการอุ่นเครื่องกับทีมแกร่งของไทยไว้นิดนึงว่า แต่ไทยเนี่ยก็มีแต่พ่ายแพ้นะในการอุ่นเครื่องเมื่อฟีฟ่าเดย์เมื่อวันก่อน ซึ่งตรงนี้เนี่ยคนต่อมาจึงได้มาตอบกลับถึงเกมอุ่นเครื่องทั้ง2เกมล่าสุดของไทยนี้ว่า พวกเขาแพ้แค่สกอร์เท่านั้นล่ะ แต่ในแง่ของสถิตินั้นสูสีกัน ไทยยังดูเหนือกว่าซะด้วยซ้ำส่วนชาวอินโดคนต่อมานี่ก็มีความรู้สึกต่อโปรแกรมอุ่นเครื่องช่วงฟีฟ่าเดย์ของไทยเราว่า มันดีมากเลย ไทยนั้นเล่นกับคู่ต่อสู้ที่มันอยู่ในอันดับที่ดี เกมของพวกเขามันจะสามารถยกระดับขึ้นมาได้ ในขณะที่คนต่อมาก็มองถึงการอุ่นเครื่องกับทีมเหล่านี้ของทัพช้างศึกว่า ไทยนั้นอุ่นเครื่องก็เพื่อแสวงหาความรู้อย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เพื่อเพิ่มคะแนนในแรงกิ้ง พวกเขาต้องการอย่างยิ่งเลยที่จะออกจาก comfort zone ในอาเซียน ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไปอีกด้วยว่า นี่มันยอดเยี่ยมเลย ทีมชาติ Indonesia เองก็ควรที่จะต้องอุ่นเครื่องนัดเยือนแบบนี้บ้าง เพื่อที่ผู้เล่นจะได้มีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจเช่นกัน นอกจากนี้คู่แข่งในระดับเกรด 2 หรือว่าเกรด 3 ของยุโรปมันก็เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมเลย ซึ่งจากตรงนี้แฟนอินโดในลำดับถัดมาจึงได้มาคอมเมนต์เหน็บชาติตัวเองเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า Indonesia เนี่ยมักที่จะมองหาแต่คู่แข่งที่มันห่วยๆแล้วก็เล่นเกมที่อยู่แต่ในบ้านพวกเขาเกรงกลัวว่าจะต้องพ่ายแพ้และอันดับโลกมันจะลดลงหากพวกเขาต้องเล่นกับชาติที่มันเก่งนอกบ้าน ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งชาวอินโดที่ได้มาชื่นชมผลงานของทัพช้างศึกในช่วงฟีฟ่า เดย์ล่าสุดว่า ทีมชาติไทยเนี่ยสามารถทำได้ตรงจุดเลยกับการทดสอบสภาพจิตใจของผู้เล่นในการเล่นเกมเยือนและเกมของพวกเขามันก็เจ๋งมากด้วยขนาดเล่นในรังของ UAE แต่ว่ายังสามารถทำเกมได้อย่างสูสีและก็ยังสามารถทำให้ซีเรียต้องปั่นป่วนได้ด้วย ซึ่งคนต่อมาก็มองถึงการเลือกเล่นกับทีมเหล่านี้ของทีมชาติไทยของเราต่อไปอีกด้วยว่า นี่มันคือการเตรียมทีมของ Thailand สำหรับรายการอย่างเอเชียนคัพและก็ฟุตบอลโลกอย่างแท้จริงจากการที่พวกเขาออกไปทดสอบทีมนอกรังราชมังคลา ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเสริมด้วยความชื่นชมต่อไปด้วยว่า Thailand เนี่ยเจ๋งไปเลยที่พวกเขามีโปรแกรมฟีฟ่า เดย์พร้อมไปถึงเดือนตุลาคมแล้วซึ่งคอมเมนต์ต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลชาวอินโดที่ก็ได้มีมุมมองเพิ่มเติมในเรื่องนี้ด้วยว่า โปรแกรมอุ่นเครื่องช่วงฟีฟ่า เดย์ในปี 2023 ของทีมชาติไทยมันมีความตั้งใจเพื่อพัฒนาคุณภาพของทีมอย่างแท้จริงไม่ใช่เพื่อพัฒนาเรื่องของ ranking พวกเขากล้าที่จะออกไปเล่นในรังของทีมที่แข็งแกร่งของเอเชียและก็กล้าเดินทางไปเล่นกับทีมในยุโรปด้วย มันดูเหมือนว่าเวียดนามก็จะต้องสั่นสะท้านเมื่อได้เห็นเกมการเล่นที่พัฒนาขึ้นและทีมที่มันเติบโตขึ้นของทีมชาติไทยถ้าเวียดนามยังคงผ่อนคลายกันอยู่แบบนี้ มันก็ดูเหมือนว่าในระดับเอเชียพวกเขาจะต้องแพ้กับทีมชาติไทย ส่วนชาวอินโดคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงทัพช้างศึกของเราในเชิงเปรียบเทียบว่าในที่สุดไทยนั้นก็ได้กลายเป็นชาติที่พัฒนาที่มีคุณภาพสูงเมื่อเปรียบเทียบกับทีมชาติ Indonesia ที่ยังคงไม่พัฒนา ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มองถึงการวางโปรแกรมอุ่นเครื่องแบบนี้ของทีมชาติไทยของเราว่าสมาคมฟุตบอลของไทยนั้นมีความจริงจังและพวกเขาก็ไม่มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง มันโอเคเลยที่พวกเขาสามารถล็อบบี้ชาติเหล่านั้นมาได้มันยอดเยี่ยมเลย ซึ่งการล็อบบี้ที่เขาพูดถึงเนี่ยก็น่าจะหมายถึงการที่ไทยเรามีศักยภาพในการเจรจาเพื่ออุ่นเครื่องกับทีมที่แข็งแกร่งกว่าได้หลายๆทีมนั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้ชาว Indonesia คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองถึงการที่ทีมชาติไทยนั้นสามารถมีโปรแกรมอุ่นเครื่องด้วยการไปเยือนทีมในทวีปยุโรปว่าทีมชาติในยุโรปเนี่ยสามารถมองมาที่ไทยว่าเป็นทีมที่ดีได้เพราะว่าพวกเขามีสถานะเป็นถึงแชมป์ AFF ครับและก็มีแรงกิ้งฟีฟ่าที่ไม่ห่างไกลจาก100อันดับแรกของโลกแต่สำหรับทีมชาติ Indonesia ในแง่ของคุณค่าแล้วมันไม่มีความดึงดูดใจสำหรับทีมในยุโรปเลย การต้องมาเจอกับทีมในอันดับท็อป150ของโลกถ้าพวกเขาชนะมันก็ได้แค่คะแนนเพียงเล็กน้อยและการเชิญมามันก็อาจจะต้องใช้เงินทุนที่มากด้วย ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มองถึงการที่ไทยนั้นมีโอกาสได้อุ่นกับทีมในระดับที่สูงกว่าหลายๆทีมว่า ไทยเนี่ยสามารถมีคู่แข่งขันที่ดีได้นั่นมันเป็นเพราะว่าอันดับในแรงกิ้งฟีฟ่าของพวกเขามันก็ดีด้วย ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงไทยเราที่วางโปรแกรมอุ่นเครื่องกับทีมแกร่งไว้ถึงช่วงปลายปีแล้วว่า นี่มันถือว่าเป็นความน่ากลัวของทีมชาติไทย สมาคมฟุตบอลของพวกเขาก็สุกงอม ฟุตบอลลีกในประเทศของพวกเขามันก็โอเค กองเชียร์นั้นก็มีความสุภาพ ทั้งผู้คนในประเทศและรัฐบาลต่างให้การสนับสนุนกีฬาฟุตบอล ซึ่งจากตรงนี้ชาวอินโดคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเสริมถึงทีมชาติไทยของเราด้วยความชื่นชมต่อไปอีกด้วยว่า เมื่อมองดูที่ความจริงจังที่ไทยนั้นพัฒนาฟุตบอลของพวกเขาด้วยความกล้าที่จะออกจากรังไปทดสอบแล้วก็หาประสบการณ์แล้ว มันก็ไม่ได้ประหลาดใจเลยที่พวกเขานั้นดูเหมือนจะมีความแตกต่างจากชาติอื่นใน AFF ในระดับของ mentality ครับและทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนลูกหนังชาว Indonesia ที่มีต่อประเด็นนี้ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งในส่วนของโปรแกรม FIFA เดย์ ของไทยเรานั้น จริงๆ แล้วก็ยังมีโปรแกรม King Cup ในช่วงกลางปีนี้ที่ไทยเราจะเล่นในบ้านเจอกับ 2 ใน 3 ทีมที่มีอันดับ Ranking FIFA ที่เหนือกว่าอย่าง ยูเออี เลบานอน และก็อินเดียด้วย แต่ว่ายังคงต้องรอการ confirm อย่างเป็นทางการจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยกันอีกสักนิดหนึ่งครับ แต่ถ้ามันเป็นไปตามนี้จริง แอดมินก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเจอกับทีมชาติอินเดีย ที่เชื่อว่าแฟนบอลไทยหลายคนยังคงคลางแคลงใจกันอยู่ หลังจากที่เราต้องพ่ายแพ้กับพวกเขามาแล้ว 2 ครั้ง 2 ครา แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าขาดตกบกพร่องณตรงจุดใด ผมเองก็คงจะต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ